ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้น ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเมื่อวันที่ ห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ดำเนินการมานั้นพระองค์ท่านมีพระราชดำริให้ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายเนี่ย ดำเนินการเรื่องฟื้นดินคืนป่าและพัฒนาคุณภาพชีวิต ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมาเราได้ดำเนินการฟื้นดินคืนป่า และพัฒนาคุณภาพชีวิตกับให้กับประชาชนที่อยู่รอบๆศูนย์ จนมีเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จ สามารถไปดำรงชีวิตในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้ โดยเฉพาะใน ช่วงเวลานี้นะครับในแผนแม่บทฉบับที่ ห้า ของสำนักงานกปรและ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายเนี่ยเราได้เน้นย้ำให้ อันดับแรกๆต้นๆของแผนนั่นคือเยาวชนนิสิตนักศึกษาและประชาชนได้เข้ามาเรียนรู้ ตามแนวพระดำริที่พระองค์ท่านได้มอบให้การพัฒนาพื้นที่นี้ไว้ จากการที่พระองค์ท่านเสด็จมามีพระดำริความตอนหนึ่งว่าหากปล่อยทิ้งไว้จะกลายเป็นทะเลทรายในที่สุด อันเนี้ยมันมีความหมายความหมายว่าความแห้งแล้ง นะครับและมีภาพดีว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อับฝนหมายความว่ามันมีลมบกและลมทะเล นะครับมีลมบกและลมทะเลมันจะพัด พาก้อนเมฆไปฝนจึงไม่ตก จึงเราจึงต้องพยายามที่จะพัฒนาพื้นที่นี้ภายใต้แนวพระดำริ ซึ่งพระองค์ท่านก็มีการพัฒนาดินเนี่ยที่ให้ดีขึ้นมาก็คือการใช้หญ้าแฝกพัฒนาดินที่แข็งเป็นดาน ผมว่าเยาวชนนิสิตนักศึกษาเนี่ยซึ่งเป็นกำลังในอนาคตของชาติ มีความจำเป็นมากที่เราจะต้องให้ความรู้ในการ ดำเนินการในเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโครงการค่ายเยาวชน รู้งานสืบสานตามพระดำรินี้ เป็นโครงการที่ดีมากนะครับที่ว่านำเยาวชนจากทุกทั่วภูมิภาค มาเรียนรู้แต่ละศูนย์การศึกษาซึ่งมีทั้งหมด หก แห่งทั่วภูมิประเทศ ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายก็เป็นหนึ่งในหกศูนย์นะครับที่ได้รับ การให้นักเรียนมามาฝึกงานที่นี่มาดูงานที่นี่ตลอดเวลาสามวันเนี้ยเราจะ ส่งไปดูงานไปรู้จักเกษตรกร ไปดูว่าแนวพระดำริที่พระองค์ท่านให้ไว้นั้นได้ดำเนินการอย่างไร เราได้ดำเนินการไปแล้วประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างเอ่อพื้นที่แห่งนี้นะครับ สองหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นดินดาน แต่ในภู ในภูมิประเทศแห่งนี้บางที่ก็ไม่เป็น นะครับการพัฒนาการขยายผลไปสู่เกษตรกรที่มาเรียนรู้นั้นสามารถที่จะนำความรู้เช่นการใช้หญ้าแฝกเนี่ยจะช่วย การชะล้างพังทลายของดิน ปกป้องตะกอนของดินที่จะไหลลงสู่ในที่ต่ำพื้นที่แห่งนี้เป็นเรื่องที่หนักที่สุดคือเรื่องการพัฒนาพื้นดินแต่ตอนณเวลานี้สภาพของพื้นที่กลับขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นไม้ที่เราเห็นในพื้นที่นี้เราปลูกขึ้นมาทุกต้น ในเนื้อที่ที่เป็นป่าเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่ เราปลูกทุกต้น ความลาดเอียงของพื้นที่แห่งนี้มันประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไหลลงสู่ทะเล เราก็จะมีเช็คแดม ป้องกันน้ำที่จะไหลลงสู่ทะเล กักเก็บน้ำไว้ในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ นี่คือตามแนวพระดำริส่วนการปลูกป่าในพื้นที่นี้ที่มีเขาพระองค์ท่านก็ให้นำน้อมนำแนวพระดำริพระองค์ท่านมีพระดำริว่าให้เราปลูกป่าเขาเรียกระบบภูเขาป่าหรือป่าเปียก คือสร้าง ระบบโซลาร์เซลล์สูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำขึ้นไปบนยอดเขาเราก็ไปสร้างถังไว้แรกๆเราก็ปลูกต้นไม้รอบๆถังเท่านั้นเองหลังจากนั้นเราไม่ต้องปลูกเลย ต้นต้นไม้เนี่ยมีเมล็ดแล้วมันพัดปลิวไปมันเจอที่เหมาะสมซึ่งมีความชุ่มชื้นเนี่ย มันก็จะโตขึ้นมาเองนั่นคือเขาเรียกว่าระบบภูเขาป่าหรือป่าเปียก ครับ ไฮไลท์คือ ที่สำคัญที่สุดคือพระปรีชาสามารถแนวพระดำริที่พระองค์ท่านให้ไว้กับพื้นที่แห่งนี้ ที่พัฒนาพื้นที่แห่งนี้ พัฒนา เกษตรกรรอบๆพื้นที่นี้ซึ่งพระองค์ท่านให้ความสัมพันธ์กับเกษตรกรเป็นอย่างมากณวันนี้ผมดีใจมากที่ว่าเยาวชน ทั้งหมดที่มาเนี่ยจะนำกลับไปปฏิบัติใน ครอบครัวชีวิตประจำวันซึ่งเป็นกำลังหลักของชาติต่อไป จากการที่เรามีชุดขยายผลนะฮะทีมงานที่ขยายผลออกเยี่ยมเยียนประชาชนรอบๆศูนย์ก่อนเนี่ยทุกคนก็ประสบความสำเร็จและณวันนี้ สำนักงานกปรก็ให้ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายเนี่ยรับผิดชอบอีกสิบจังหวัดในพื้นที่ด้านตะวันตกและภาคกลาง และ เร็วๆนี้ก็จะมีเกษตรกร รอบ จากทั่วประเทศที่ที่สิบจังหวัดนี้จะมาอบรมกับเรา และจะมีการชุดขยายผลเนี่ยจะติดตามประเมินผล สังเกตจากง่ายๆนะครับ จากการที่เกิดมหันตภัยน้ำท่วมรัฐบาลได้ให้เกษตรกรที่ประสบ มหาอุทกภัยนั้นน่ะมาอบรมกับเราสองคืนสามวัน เราก็ได้ เร่งผลิตผลผลผลิตเนี่ยสนับสนุนไปด้วยมาอยู่กับเราแล้วก็ ส่งผลผลิตกลับไปด้วยแล้วก็จากการติดตามประเมินผลนั้น เอ่อเขา เริ่มอยู่ได้นะครับแต่เริ่มอยู่ได้แต่ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลาการที่จะกลับคืนมานั้นต้นไม้ต้องใช้เวลาในการเจริญเติบโต ความรู้ก็ต้องใช้เวลาในการพัฒนา นะครับผมว่า จากการที่เราขยายผลไปเนี่ยตามน้อมนำแนวคิดในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปเนี่ย ถ้าทุกคนเนี่ยระเบิดจากข้างในออกมา มีความต้องการผมว่าเขานำไปแบบนั้นเขาอยู่ได้ซึ่งเกษตรกรรอบๆศูนย์เราเนี่ยเรามีศูนย์เรียนรู้ศูนย์เครือข่ายเราเราตั้งไว้สิบศูนย์ในสี่ตำบลยี่สิบเก้าหมู่บ้าน เกษตรกรแต่ละที่เป็นศูนย์เรียนรู้ของเรานั้น เขาได้น้อมนำแนวพระดำริของพระองค์ท่านในเรื่องปัจจัยพอเพียงไปทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์หรืออะไรต่างๆนี้เขา ประสบความสำเร็จ นะครับและเขาอยู่ได้บนความพอเพียงความเป็นป่าที่พระองค์ท่านได้ให้พระดำริเราสร้างขึ้นมาและทรงมาเยี่ยมเยียนราษฎร อย่างต่อเนื่อง ทำให้พื้นที่แห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ โครงการดีๆอย่างนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ หรือสำนักงานกปรนะครับ ที่พารายการอาคันตุกะไป พบกับโครงการดีๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับคุณผู้ชมครับ และวันนี้นะครับขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการอาคันตุกะนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ผมพาไป อาคันตุกะ ตุกาตุกาตุกา